สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่องกอปออีกแล้วนะครับนี้เราอยู่ที่เมืองโยโกฮาม่าทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรให้ทำมีสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติอะไรนะฮะไปดูกันเลย นี่ก็คือสถานที่แรกที่ทุกคนต้องมานะครับ นั่นก็คือคาเฟ่ที่ฮิตที่ฮอตสุดๆในโยโกฮาม่า ไม่มีชื่อมันดีตรงนี้แหละ มันดูเป็นความลับดีทุกคน จะเป็นร้านกาแฟที่แบบอยู่ข้างๆสวนแบบนี้เลย เป็นต้นเมเปิลหมดเลย ถ้าทุกคนมาที่นี่จะได้รูปที่สวยอย่างแน่นอน นี่ ผู้ร่วมขบวนการเราไม่ได้มาคนเดียวนะ เรามากับ กวางแล้วก็พี่แบงค์นะครับในคลิปนี้ เขาเรียกว่าเจ้าแม่คอนเทนต์นะครับ เนี่ยทุกคนบอกแล้วว่ามันจะเป็นต้นเมเปิลนะครับเรียงกันตลอดทางเลยถ่ายออกมา โอเคมันเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเนาะมันอยู่ญี่ปุ่นนั่นแหละแต่ว่ามันเหมือนอยู่เมืองแคนาดาเหมือนอยู่แบบ อะไรอ่ะอะไรที่มันเหมือนแบบไม่ใช่ญี่ปุ่นน่ะไว้มันดูแบบดีกว่าที่คิดจริงๆนะครับอย่างเงี้ยจะมีน้องนกมิราบ <laughs> ไว้ดีจริงๆทุกคน ถ้าอยากหาแบบสถานที่สงบสงบเที่ยวนะครับโยโกฮาม่าเนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เป็นอย่างมาก อุ้ยตรงนั้นมีชิงช้าสวรรค์เฮ้ยเป็นหลุยป่ะตรงนั้น ใช่ไหมเหมือนลายหลุยเลยอ่ะ เอาไป หมาน่ารัก โอ้ยแล้วก็จะมีแบบตลาดเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วย มันไม่เหมือนกับญี่ปุ่นที่เคยมาจริงๆนะครั้งเนี้ย สวยเนาะ ดีมากพูดดีมากไม่หยุด
โยโกฮาม่ามัน feel ยุโรป
feel ดีมากเลยอะเหมือนยุโรปจริงๆพี่เหมือนแคนาดาเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยตรงนี้สวยมากทุกคน เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับมันไม่มีข้อมูลอะไรนะให้ทุก คนมองวิว <laughs> มองวิวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยออกมาจากสถานีนะครับ ไม่ไกลเลยสถานีอะไรนะครับพี่แบงค์
มินาโตะมิไร
ขออีกรอบนึงครับ
มินาโตะมิไร
มินาโกะมิไลวิ่งมาทางสาย JR ใช่ไหมใช้ JR
ใช่ใช้ JR มาลงโยโกฮาม่าแล้วก็ต่อ MN สถานี 3
อ่ โอเคไม่ไกล โอ้ยแล้วก็มีที่นั่งตรงนี้ให้นั่งด้วย
มาหมุนหลุยส์วิตตองด้วย
ดีจังเลยอ่ะ ม้าหมุนหลุยส์วิตตอง สวยเนาะ ถ่ายสักรูปถ่ายสักรูปถ่ายสักรูป นี่จะเป็น museum นะ ใช่ ถูกต้องโยโกฮาม่า Museum of Art เสพงานศิลปะหน่อย โหยโรแมนติกมากอะทุกคน โรแมนติกมากๆ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ทำดีมาก ทำดีมาก โพส โพส ชีเสิร์ฟ ชีป้อน ชีกินกาแฟ ชีเสยผม สวย ดี ดี เดิน สับ สับ
สวยเนาะ
สวย สวย เนี่ยทุกคนจะได้ภาพแบบเนี้ย สวยมาก เลิศ ถ้ามานั่งที่สวนสาธารณะก็จะไม่อดตายนะทุกคน เพราะว่ามี food truck เยอะมาก feel ดีมาก ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ ตรงท่าเรือใช่ไหมพี่แบงค์ ท่าเรือคลองเตย <laughs> ท่าเรือคลองเตย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตรงท่าเรือนะคน อันนี้เป็น destination อีกที่หนึ่งที่ควรมานะครับ เมื่อมาโยโกฮาม่า นั่งแบบชิลๆ วันนี้เราไม่เล่นแล้วนะครับ ทุกคนอันนี้ใบเมเปิลหรือเปล่า มันใหญ่มาก ดูดิ ใหญ่กว่าหน้านี่ก็ ไม่รู้นะ แต่ว่ามันสวยมากเลย เก็บกลับบ้านได้ไหม <laughs> อันนี้คือระหว่างทางที่เราเดินไปนะครับ ท่าเรือ ชิลมากวันนี้ เนี่ยเมืองโยโกฮาม่านะครับ ก็เป็นเมืองที่ เศรษฐกิจเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่าตึกรามบ้านช่องเนี่ย ก็ไม่แพ้กับโตเกียวชิบูย่าเลย แต่ว่าคนน้อย ดูดิ แทบไม่มีใครเลยอะ แล้วบนตึกอะมองไปไม่เห็นคนเลย เขาน่าจะอยู่ในสำนักงานกันนะครับ เดินไปเรื่อยๆ ถึงแล้วทุกคนนี่ก็คือท่าเรือนะครับของ โยโกฮาม่า มันมีหลายที่มากนะครับ แต่อันนี้เราเดินมา ตรงเนี้ยสวย นะติดทะเลเลยทุกเมืองโยโกฮาม่าเนี่ยเป็นเมืองที่ติดทะเลนะครับ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในเรื่องของการขนส่งสินค้าทางเรือเนาะ แล้วก็เมืองโยโกฮาม่าเนี่ยใหญ่เป็นอันดับ2ของญี่ปุ่นเลย ถือว่าเป็นเมืองที่ใหญ่มากๆ แล้วคนน้อยมากทุกคน และในปี 1923 เนี่ย เมืองโยโกฮาม่าเนี่ยก็ได้รับความเสียหายเนาะจากสงคราม แต่ว่า ปัจจุบันนี้โอ้โห เมืองเนี่ยเจริญเติบโต แล้วก็แบบมีเทคโนโลยีที่เข้ามาแล้ว มีความยิ่งใหญ่มากทุกคน แต่คนยังน้อยอยู่เลยอะรู้สึกว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆดีกว่าว่า ทะเลสวยไหมที่นี่ นี่มีสะพานตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนได้แบบว่าเป็น photo spot เนาะถ่ายรูปได้ มีเป็ดว่ายน้ำอยู่ข้างในนู้นด้วย โอ้โหทะเลกว้างใหญ่มาก แล้วดูสะพานของเขาอะ ยิ่งใหญ่มากทุกคน ชิลมาก ถ้าซื้อของมาปิกนิกตรงนี้เนาะกิน มาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้นเนี่ยคงจะชิลน่าดู นะครับ สวยงาม เดี๋ยวขอนั่งชิลตรงนี้ประมาณสัก 10 นาที เดี๋ยวจะเดินไปชิงช้าสวรรค์เนาะที่อยู่ตรงทางด้านนู้นนะครับ หลังตึกชิงช้าสวรรค์ โอ้สวย นี่ก็คือจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะทุกคนก็คือจุดที่มีชิงช้าสวรรค์นะฮะอันใหญ่ที่โยโกฮาม่า แล้วก็เป็นแบบวิวทะเล แบบนี้เลย สวยมาก เราเงียบสงบมากทุกคน ได้ยินเสียงเป็ดเสียงห่านร้องอะ ลมแรงนิดนึงนะ สวยมากสวยมาก มีสวนสนุกด้วย ที่นี่ก็จะเป็นที่ที่หนึ่งนะครับ ที่ทุกคนเลือกที่จะมา เพราะว่ามันเป็น บริษัทนะครับของบะหมี่ดัง ยี่ห้อหนึ่งเนาะนั่นคือนิชชินนั่นเอง มีคนเยอะมาก เพราะว่าเราสามารถเข้าไปทำเวิร์กช็อป เขียนเหมือนทำซองบะหมี่เนี่ยให้เป็นรูปที่ตัวเองวาดได้นะทุกคน ที่เมืองโยโกฮาม่าก็มีอะไรให้ทำเยอะนะครับ แล้วนี่ก็คือ นี่ที่ เราบอกไปนะว่าเราจะมา ใกล้ๆนะฮะ ชิงช้าสวรรค์คล้ายๆเอเชียทีคบ้านเรานี่แหละ แต่ว่าไวท์มันดีนะฮะ บรรยากาศก็ดีอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะขึ้นไปแล้วก็มองวิวทะเลได้ทุกคน แต่ราคานั้นไม่ทราบนะครับ สามารถตามหาได้ใน Google ได้เลย เป็นสวนสนุกด้วยนะ มีรถไฟเหาะด้วยครับ นี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะทุกคน สามารถที่จะขึ้นกระเช้าไปที่ China Town ได้ ราคา 1,000 เยนนะครับ เนี่ยมันขึ้นไปแค่ตรงนู้นเอง แต่ถ้าจะเดินเอาบรรยากาศก็ได้ แล้วแต่ใครเราชอบอะไรนะ เดี๋ยวไปดู China Town กันว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ ในระหว่างทางที่ไปทุกคนก็จะมีเรือสำเภายิ่งใหญ่มาก นิปปอนมารุ จอดอยู่ตรง คลอง กลางเมืองแบบนี้เลย
อันนี้เป็นเรือของคนไทย
จริงเหรอ
ใช่นิพนธ์มาลู
เฮ้ยนิปปอนมารุ แหม แปลซะไทยเชีย ในระหว่างทางที่เดินไป China Town ก็จะมีแบบวิว มีแบบว่าสวนสาธารณะนะครับ ให้เดิน เขาทำถนนได้ดีมากทุกคนสามารถแบบเดินได้ทั้งเมืองเลย โอ้ยตึกสวยมากทุกคน คือไม่เหมือนญี่ปุ่นเลยอะ จริง อันนี้แบบ confirm ว่าอยากให้ทุกคนมาโยโกฮาม่าแล้วแบบเดินเล่นเข้าไปในเมืองอะไรแบบเนี้ย แล้วมา China Town เนี่ยนั่งรถบัสมา เท่าไหร่นะพี่แบงค์
220 เยน
220 เยน
ประมาณนั้น
จากไอ้ตรงท่าเรือที่มีเรือสำเภามาจอด ทุกคนอยากบอกว่าตรงเนี้ย เหมือนออสเตรเลียมาก เหมือนมาก เนี่ยมันไม่มีสายไฟ ไม่มีแบบ คนแบบคนเยอะอ่ะ คนน้อยมาก ถึงแล้วทุกคน China Town ร้านดังนะครับ ร้านนี้มาร้านแรกเลย เดี๋ยวเราพาทุกคนเดินดู ว่าเขาบอกว่าเป็น China Town ที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น โคตรใหญ่ ใหญ่จริง เดี๋ยวเราไปเลือกร้านสักร้านหนึ่งเนาะ ทานอาหารเย็น เดี๋ยวเราปิดคลิปที่ China Town นี่แหละกับเมืองโยโกฮาม่า นะครับ นี่มันจะมีร้านเยอะมากทุกคน เนี่ยถังอะไรนะเขาเรียกถังหูลู่ใช่ไหม โหยาวไปถึงนู้นทุกคนยาวไปถึงนู้นเลย ยิ่งใหญ่มาก เขาบอกว่ามาที่เนี้ยก็ต้องมากินพวกที่มันเป็นเขาเรียกเสี่ยวหลงเปาใช่ไหมฮะ อันนี้ก็ร้านดัง ไป ทุกคน ไปหากินกันสักหนึ่งร้านนะคะ แล้วก็รีวิวปิดคลิปกันนะครับ ถือโอกาสปิดคลิปที่นี่เลยแล้วกัน เพราะว่าเมื่อกี้ลืมถ่าย กินแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยทุกคน เพราะมันหิวมาก เดี๋ยวปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับสำหรับการที่มาเที่ยวโยโกฮาม่าในครั้งนี้ก็โหได้เที่ยวเยอะมาก มีสถานที่เที่ยว ไปที่ท่าเรือใช่ไหม ไปดูชิงช้าสวรรค์ แล้วก็ไปช้อปปิ้ง แล้วก็มาที่ China Town นะครับ แล้วก็ ไปที่ไหนอีกนะ สวนที่มันมีใบไม้เปลี่ยนสีอีกทุกคน สวยมาก อยากให้ทุกคนมา โยโกฮาม่านะครับ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่แบบเงียบสงบ แล้วก็ ห่างไกลจากผู้คนเนาะ มาแล้วก็เหมือนไม่ได้มาญี่ปุ่นจริงๆนะครับ ก็มาเที่ยวกันได้ มาเที่ยวกันเยอะนะครับสำหรับคลิปวันนี้ บ๊ายบาย เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าใครอยากจะมา China Town นะทุกคน ให้มาลงที่สถานีอิชิคาวาโกะ station นะครับ มาสายของ JR ได้เลย ก็สามารถที่จะเดิน ผ่าเข้ามาที่ China Town ได้เลยนะครับทุกคน